ครับผมถามนิดนึงผมกับพี่โทนเนี่ยเราทำมาหากินอยู่บนโลกโซเชียลครับอีกหน้าที่หนึ่งเราก็ช่วยเหลือคนพี่โทนก็ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาผมก็ทำหน้าที่ไปช่วยเหลือคนบางทีเขาก็หาเราทำดีสร้างภาพอวดรวยตอแหลอาจารย์ครับมันมีวิธีจัดการกับมารผจญอย่างนี้ยังไงครับ
มันไม่ใช่มารผจญหรอกโยมแต่ว่าโยมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งทดสอบจิตใจของโยมนั่นแหละทำอะไรไม่มีปัญหาไม่มีในโลกหรอกทำอะไรมันต้องมีปัญหาไม่มีมากก็มีน้อยปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลัวถ้ากลัวก็ไม่ต้องทำถ้าทำก็ไม่ต้องกลัวปัญหานะโยมใหญ่ขนาดไหนก็ตามมองให้มันเล็กๆมันจะได้แก้ง่ายๆปัญหาเล็กอยู่แล้วมองให้มันโคตรเล็กมันจะได้โคตรง่ายเข้าใจหรือเปล่าโยมครูบาถามว่ามีใครในโลกนี้ไม่โดนว่าไม่โดนตำหนิไม่โดนติฉินไม่โดนนินทามีไหม
โดนทุกคนใช่ไหมครับ
พระปฏิมายังมีราคินเคยได้ยินไหม
ครับ
พระพุทธรูปนั่งอยู่เฉยๆคนยังบอกอ้วนบ้างผอมบ้างสวยบ้างดำบ้าง <laughs> เข้าใจหรือเปล่าโอ้ขนาดพระปฏิมายังมีราคิน
ครับ ครับ
แล้วมนุษย์เดินดินเนี่ยที่มีกิเลสไม่โดนติฉินไม่โดนนินทาเป็นใครก็ตามโดนหมดเป็นพระก็โดนทำอะไรก็ตามมีปัญหาเป็นธรรมดาไม่มีมากก็มีน้อยเข้าใจไหมเป็นอะไรก็ต้องมีปัญหาอุบาถามว่าในประเทศไทยมีใครไม่โดนติไม่โดนนินทาไม่โดนว่ามีหรือเปล่า
เห็นทุกคนนะโดนทุกคน
ถูกต้องจะดีเลิศประเสริฐขนาดไหนก็ตามมันอยู่ที่คนมอง
ครับ
ถ้ามองคนดีนะโยมมีดีนิดเดียวก็เป็นคนดีได้ถ้ามองความไม่ดีนะความไม่ดีมีนิดเดียวนะโยมก็กลายเป็นปัญหาใหญ่เลยอยู่ที่จะมองตรงไหนมองคนดีก็มองที่ความดีนั่นแหละเข้าใจไหม
ครับ
มันก็กลายเป็นคนดีเลยความชั่วตัวเท่าช้างก็มองไม่เห็นนะแต่ว่าให้มองคนชั่วนะโยมความชั่วมีนิดเดียวก็ชั่วหมดละมองไม่เห็นความดีมันอยู่ที่เราจะมองมุมไหน
ครับ
บางทีทำความดี100 ครั้งพลาดครั้งเดียวความดี100 ครั้งหายไปหมดเลยมันเป็นสิ่งทดสอบ
ดังนั้นห้ามท้อ
ใครจะว่าก็ว่าไปใครจะติก็ติไปไม่ต้องไปสนเราก็เดินของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่งคิดแล้วได้อะไรนั่งเครียดแล้วได้อะไรบ้าง
ได้ความเครียดครับกับความทุกข์
เอามาทำอะไร
ไม่มีใครถามแบบนี้ ว่าเราเวลาเราเครียดเราโดนนินทาเราโดนด่ามาเราก็จมอยู่กับไอ้กองอุจจาระที่สาดมา
เอา โยมขี้เหล้ากินเหล้ากินเหล้าเสร็จแล้วด่าเราด่าเราเสร็จก็กลับไปหลับเสียเรานอนไม่หลับคิดถึงแต่คำด่ามันคิดไปคิดมามันหลับแล้วมันสบายแล้ว
ครับเราสิอมทุกข์
เรานอนไม่หลับไม่คิดก็ไม่มีอะไรคิดก็มีอยู่ตรงนั้นเอาออกก็เบาเอาเข้าก็หนักยิ่งออกยิ่งเบายิ่งเข้ายิ่งหนักแบกเยอะก็หนักเยอะแบกน้อยก็หนักน้อยไม่แบกก็ไม่หนักเข้าใจหรือเปล่า
ครับ ครับ
ที่จริงครูบามีนิทานเซนอยู่เรื่องหนึ่งนะครูบาเล่าทุกครั้งแล้วโยมปล่อยวางได้ทุกครั้งเลยโยม
ตอนนี้ผมยังปล่อยวางไม่ได้ผมขอฟังนิทานเรื่องนี้ครับ
ก็สมัยหนึ่งอะมีพระองค์หนึ่งเข่งมากเลยแล้วก็วันหนึ่งก็มีลูกศิษย์มาบวชอยู่ด้วยอาจารย์ก็สอนให้ลูกศิษย์เข่งตามเสร็จแล้วเนี่ยลูกศิษย์ก็เข่งตามอาจารย์เลยโอ้โหอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นวันหนึ่งอาจารย์เลยพาลูกศิษย์เข้าเมืองก็เข้าเมืองไป เสร็จแล้วเนี่ยระหว่างทางต้องว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่ง ตอนที่ว่ายน้ำข้ามไปก็มีผู้หญิงพลัดตกกิ่งไม้จากฝั่งโน้น แล้วก็ตกมากลางแม่น้ำแล้วก็ไหลมา ผู้หญิงก็ร้องช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผ่านมาทางลูกศิษย์ ลูกศิษย์เห็น เอ้า โยมสีกาไม่กล้า เราเป็นพระแตะไม่ได้ ก็เลยไม่ช่วย พอไหลไปอีกไปถึงหน้าอาจารย์ อาจารย์มองไปมองมา เอ๊ะ ไม่เหลือใครแล้วเนี่ย อาจารย์ก็เลยอุ้มผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ว่ายน้ำไปถึงฝั่ง ก็เอาผู้หญิงคนนี้วางไว้บนฝั่ง เสร็จแล้วอาจารย์ก็เข้าเมืองไปทำธุระ พาลูกศิษย์กลับไปสำนัก เสร็จแล้วผ่านมาได้ 7 วัน อาจารย์ก็มามอง เอ๊ะ ลูกศิษย์เรามันเปลี่ยนไป มันไม่สบตาเรา ไม่มองหน้า ไม่มองตา เหมือนมันมีอะไรในใจ ก็เลยเรียก เฮ้ย มานี่ก่อน เอ็งมีอะไรกับกูหรือเปล่า มันบอกว่าเนี่ยมันไม่สบายใจ ไม่สบายใจทำไม ก็อาจารย์นะผิดศีล เฮ้ย ผิดศีลได้ไง ก็อาจารย์อุ้มผู้หญิงวันนั้นไง อาจารย์บอก ไอ้ห่า กูอุ้มมันวันนั้น กูก็วางมันวันนั้น แต่มึงอุ้มมา 7 วันแล้วยังไม่วางเลย
โอ้ย
เข้าใจหรือเปล่า มันอยู่ที่ใครแบก คนนั้นแบกก็ทุกข์
โอ้ เห็นภาพเลย
นั่นแหละโยม เนอะ ครูบาก็เลยไม่ค่อยแบกอะไร ครูบายิ้มได้กับทุกสิ่ง หัวเราะได้กับทุกอย่าง พอตามดูรู้ทัน ครูบาก็วางเลย เข้าใจไหมก็คือสติ
ครับ จะใช้ตรงนี้